นะก็แค่นั้นเองอะ
นั่นแปลว่า ไอ้รอยสักนี่ เธอก็ตั้งใจหลอกฉันเหรอ
ฉันตั้งใจหลอกเหรอ นายสักเพราะความรักไม่ใช่หรือไงล่ะ
มุก นี่เธอหลอกฉันเหรอ
โง่เองต่างหากเล่า
ว้าย คุณลูกค้าคะคุณลูกค้าทำแจกันของทางร้านแตกเหรอคะ คุณลูกค้ารู้ไหมคะว่าแจกันอันนี้มันของโบราณนะคะมันเป็นของที่ใช้มาตั้งแต่สมัยคุณทวดคุณทวดคุณทวดของเจ๊แล้วนะคะคุณลูกค้าอันนี้มันแจกันสมัยโคยอเลยนะคะทำอย่างนี้ได้ยังไงคะ
ป้าเอ้ามันจะต้องเท่าไหร่กันเชียวเนี่ยฮะเท่าไหร่บอกมาเดี๋ยวจ่ายให้
สักเท่าไหร่กันเชียว คุณลูกค้า ใบนี้1 ล้านบาทนะคะ
ฮะ
แค่1 ล้านบาทเองเหรอคะ นายมีตั้ง12 ล้านนี่1 ล้านบาทนี่มันจิ๊บจิ๊บเนาะเต็มที่เลยนะคะคุณป้า
อุ้ยมี
มุก
ต่อไป
12 ล้านเหรอคะจ่าย
ฉันจะทำให้คุณรู้เลยว่าการตายทั้งเป็น มันเป็นยังไง
ผมสาบานนะ ถ้าเกิดว่าผมนอกใจคุณเมื่อไหร่เนี่ย ขอให้กระถางต้นไม้ตกใส่หัวผมตายเลย เย็นนี้กินอะไรดีวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยใครวะ เฮ้ย ฉันแค่สาบานเล่นๆเองนะเว้ย อย่าบอกนะเป็นเรื่องจริงอะ อืม เฮ้ย เครื่องปรุงหายไปไหนวะ
ตอนนี้เนี่ยฉันยอมกินมาม่ากับคุณนะแต่ถ้าต่อไปเราสองคนประสบความสำเร็จแล้วก็ฉันขอกินอาหารหรูๆบ้างนะ
ได้ ผมสาบานนะว่าถ้าเกิดว่าผมมีเงินเยอะๆเมื่อไหร่เนี่ย ผมจะพาคุณไปเลี้ยงอาหารหรูทุกวันเลย ถ้าผมผิดคำสาบานเมื่อไหร่ ตอนผมกินมาม่าขอให้ไม่มีเครื่องปรุง อะไรวะเนี่ย โดนผีหลอกปะวะ
ถ้าคุณโกหกฉัน คุณจะซวยไปตลอดชีวิต ถ้าคุณโกหกฉัน คุณจะซวยไปตลอดชีวิต
เฮ้ย พระเอกนี่นิสัยไม่ดีเลยอะ กล้าโกหกแฟนตัวเองได้ไงอะ โอ้ ผมสาบานเลยนะถ้าผมโกหกเหมือนพระเอกในเรื่องนี้เนี่ย ผมยอมซวยไปทั้งชีวิตเลย หรือว่า เราไปขโมยลอตเตอรี่ของมุก หรือว่า เป็นเพราะว่าเราไปหลอกหย่ากับมุกงั้นเหรอ ไม่ใช่ เราหูฝาดไปเอง
ถ้าคุณโกหกฉัน คุณจะซวยไปตลอดชีวิต ถ้าคุณโกหกฉัน คุณจะซวยไปตลอดชีวิต
อ้าวเฮ้ยวิน ทำไมใต้ตาค้ำแบบเนี้ย เมื่อคืนไม่ได้นอนเหรอเนี่ย
ผมสาบานถ้าเกิดว่าผมโกหกผมจะซวยไปทั้งชีวิต
ถ้าคุณโกหกเนี่ย คุณต้องกลืนเข็ม1,000 เล่มนะ คุณ จะกล้าสาบานไหม
อืม ผมสาบาน เฮ้ยผมยอมแล้วผมยอมยอมให้ผม
เฮ้ย เป็นไรมากปะเนี่ย
อ๋อ เปล่าอะ นายไปทำงานก่อนเลยก็ได้
วิน สัญญา200,000 บาทที่จะให้กับลูกค้าจัดการเรียบร้อยหรือยัง
ยังเลยครับ
งั้นไปจัดการให้มันเรียบร้อย
ได้ครับ
ถ้าคุณโกหก คุณจะซวยไปทั้งชีวิต ถ้าคุณโกหก คุณจะซวยไปทั้งชีวิต
เฮ้ยเฮ้ย
ถ้าคุณโกหก
เฮ้ย
คุณจะซวยไปทั้งชีวิต
ใครวะ
ฉันบอกให้นายกรอกเงิน200,000 บาทแต่นายกลับกรอกเงิน2 ล้านบาทรู้ไหมลูกค้ายืนยันที่จะเอาตัวเลขนี้แล้ว ส่วนต่างที่เหลืออีก1,800,000 บาทนายจะต้องรับผิดชอบจ่ายเสร็จแล้วก็ออกไปจากบริษัทฉันซะ ไป รีบไปจัดการให้เรียบร้อย
ครับครับ
รีบไปซิ มุก ฉันจัดการเรียบร้อยแล้วนะ ถ้าฉันได้เงินมา1.8 ล้านเมื่อไหร่ ฉันจะรีบโอนให้แกเลย
โอ้ย มุก ผมขอโทษมุกผมขอโทษ ผมขอโทษคุณให้อภัยผมเถอะนะ
คุณไปทำอะไรผิดมา ทำไมต้องขอโทษฉันด้วยล่ะ
เออช่วงนี้ผมดวงซวยมากเลยอะผมไปทำงานผมก็ตกงานอะ แล้ว ผมก็ไปกู้เงิน12 ล้านมาใช้ก่อนแล้วตอนนี้ผมไม่เหลือสักบาทแล้วอะ ผมรู้นะว่ามันคือเวรกรรมที่ผมโกหกคุณอะ ขอโทษครับที่ผมสาบานไปเรื่อย
ฉันยังจำคำสาบานของคุณได้อีกหนึ่งอย่างนะ ว่าถ้าคุณไม่ทำตามที่สาบานไว้ คุณ จะถูกรถชนตายอ่ะ
เย็น